สวัสดีครับ สวัสดีครับ YouTube Aof Kolok โย ก็วันนี้นะฮะ ผมได้ทำภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะฮะ การที่พาลูกสาวผมนะกลับมายังอ้อมอกของผมนะฮะ ลูกสาวผมเนี่ยไปติดอยู่ที่น้ำท่วมที่หาดใหญ่ ผมมากระวนกระวายก็เลยเอารถฝ่าน้ำไปรับลูกสาว เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า ผมไปเจอเหตุการณ์อะไรมั่งนะฮะ ที่ทำให้ผมแบบ ต้องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า น้ำท่วมครั้งนี้เนี่ย เหมือนสึนามิเลยนะ มันเป็นน้ำท่วมผมว่าครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของอำเภอหาดใหญ่นะฮะจะเล่าว่า วันแรกเนี่ยวันศุกร์นะฮะน้ำขึ้นใช่ไหมครับ ลูกสาวผมโทรมาให้ผมไปรับ ผมมาทำการจะไปที่หาดใหญ่แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าน้ำมันจะท่วมนะฮะ ตอนแรกผมเอารถเก๋งไป รถที่มันต่ำนะครับ ไปกับลูกไปกับเมียแล้ว พอไปเสร็จปุ๊บต้องตีรถกลับมา พอตีรถกลับมาวันศุกร์เนี่ย ก็รู้แล้วว่าไปไม่ได้ เพราะว่าน้ำมันขึ้น ต้องเอารถใหญ่ ผมก็เลยรอวันเสาร์ว่าวันเสาร์กะว่าจะไปอีกรอบหนึ่ง ก็ไปไม่ได้นะฮะ ฟังข่าวมาก็เขาก็บอกว่าน้ำติดน้ำนะฮะ แล้วคราวนี้น้ำท่วมจริงๆในวันเสาร์ พอวันเสาร์น้ำท่วมจริงเนี่ยปุ๊บ วันศุกร์น้ำท่วมแล้ว วันเสาร์น้ำเริ่มลดลง ผมก็ไปไม่ได้อยู่ดีวันเสาร์ พอวันอาทิตย์น้ำเริ่มขึ้นเช้า ผมก็เลย นึกในใจ เอ๊ะน้ำขึ้นเช้าแต่มันอาจจะไม่เยอะ อาจจะอีกวันนึงอาจจะลดลงนะครับ พอวันจันทร์เนี่ย ลูกผมโทรมาว่าแบตกำลังจะหมดแล้ว ไฟเขาตัดแล้ว กำลังจะตัด วันจันทร์เนี่ยผมลุยน้ำไปเลย ผมก็เลยได้ทำการขับรถลุยน้ำฝ่าไปฝ่าที่ต้นไทรนะครับ ฝ่าที่สะกอม น้ำเนี่ย คือรถเล็กวิ่งไม่ได้ฮะต้องเป็นรถใหญ่อย่างเดียว น้ำก็ท่วมประมาณท่วมกระโปรงรถนะฮะ ก็ได้ทำการฝ่าไปฮะผมมีรูปเนี่ยขึ้นให้เพื่อนๆดูนะครับ
ได้
ว่าผมฝ่าไปขนาดไหน
โชเฟอร์
เพราะว่าใจ
ผู้ประสบภัยน้ำท่วม
เรามันไปอยู่หาดใหญ่แล้วไง นะฮะถ้าเพื่อนๆ
นี่ผู้ประสบภัย
มีลูกนะ เพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจนะครับว่า ใจเราเนี่ยมันไปอยู่ตรงนั้นแล้ว เราอยากช่วยเต็มที่แล้ว แล้วพอผมไปเนี่ย
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
เชื่อไหมเพื่อนๆ ผมต้อง จากโกลกเนี่ย ปกติไปหาดใหญ่เนี่ย ประมาณ3ชั่วโมงครึ่ง 4ชั่วโมง แต่วันนั้นน่ะผมวิ่ง9ชั่วโมงถึง10ชั่วโมง เพราะว่าไปติดน้ำท่วมนะฮะ ติดนี่ แล้วเราก็ อ้อมไปทางนู่นทางนี้นะฮะ จนแบบว่า ก็คือแบบว่ารอน้ำลงเอ๊ะลงไหมไม่ลงเดี๋ยวเราอ้อมทางนู้นนะครับอ้อมทางนี้ไม่ก็มีพี่คนมีพ่อผู้ปกครองนะฮะไปด้วยนะฮะแล้วก็มีพี่ชายคนหนึ่งนะครับ ซึ่งพี่ชายคนนี้เนี่ย เป็น อยู่ในแก๊งจักรยานด้วยกันนะฮะผมก็แค่แบบว่าเฮ้ยพี่ไปด้วยไหม เขาไปดูทางให้ผมแล้วกันเขาบอกเดี๋ยวเขาช่วยน้องออฟเองเห็นลูกสาวผมเป็นหลานเขานะฮะก็เลยทำการแค่ถามคำเดียวเองพี่ผมจะไปช่วยลูกพี่ไปไหมเขาโดดขึ้นรถเลย โดยที่เขาไม่ได้เตรียมอะไรเลยแล้วเขาไปเลย พอไปเสร็จปุ๊บไปติดน้ำเหมือนผมเลย ผมก็เลย เนี่ยรอบนี้ผมก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า ผมไม่ได้ไปเจอเหตุการณ์อะไรมั่งที่ผมแบบ ประทับใจแล้วก็ เป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าผมเหมือนกับหดหู่ใจเศร้าใจนะ ก็ พอวันที่ผมไปได้เนี่ย ผมอ่ะ อ้อมทางสงขลาแล้วก็ตีกลับมาทางเก่านะฮะตีกลับมาเข้ามาหาดใหญ่ลุยน้ำมาตรงCPF ตรงนั้นฮะน้ำลึก แต่ก็ยังมาได้มาได้เสร็จปุ๊บผมก็เข้าไปเจอ ค่ายนเรศวรพอไปเจอพี่น้องๆหาดใหญ่ฮะ น้องๆทหารนะครับแล้วก็เข้าไปในห้อง ที่เขารับเคสอะฮะ โอ้โห ผมจะบอกว่า คนนี้เยอะมากๆคนเข้าไปขอเคส ยกหูโทรศัพท์แบบ โกลาหลนะมันเป็นอะไรที่โกลาหลมากๆเลยผมก็เลย แบบ เดินออกมาเนี่ยแล้วผมก็ไปเขียนเคสของลูกผมเนี่ยให้เข้าไปช่วยใช่ไหม ผมเดินออกมาปุ๊บแล้วมีน้องๆน้องสองคน ผู้ชายผู้หญิงอายุน้อยมากเลย มาขอความช่วยเหลือบอกว่าน้องลูกเขาเนี่ย 2-3 ขวบเนี่ยติดอยู่ในบ้านชั้นเดียวแล้วน้ำจะท่วมถึงหัวแล้วผมก็เลยชิบหายแล้วผมก็เลยดึงน้องเพื่อไปเอาใบของผมเนี่ยไปบอกเคสแล้วให้น้องผู้ชายเนี่ย กลับเข้าไป ดูแลลูก น้องผู้ชาย ต้องปีนเสาไฟฟ้าออกมานะฮะคิดดูน้ำสูงขนาดไหนผมก็เลยบอกเขาผมก็คิดในใจลูกผมยังอยู่ที่สูงยังปลอดภัยและมีอาหารพอเพียงที่อาจจะอยู่ได้อีก 2-3 วันนะฮะผมก็เลยกลับออกมาตีรถกลับออกมาที่สงขลา แต่ก่อนตีรถสงขลาเนี่ยผมได้ทำการไปที่ช่องเขาเหมือนกับว่าเขานัดลูกสาวผมว่าถ้ามาเรือเข้าไปได้แล้วเนี่ยมาส่งที่ช่องเขาสรุปเรือเข้าไปไม่ได้นะฮะเพราะว่าน้ำมันเชี่ยวมาก พอเรือเข้าไปไม่ได้เนี่ยที่ช่องเขาเนี่ยผมมีรูปให้ขึ้นดูนะครับ ก็ เราก็ได้ทำการแบบตีรถออกจะตีรถกลับละ ผมไปเจอพี่คนหนึ่งนะฮะ ซึ่งอยู่ที่ตรัง คนคนนี้เนี่ยเขาบอกเขานั่งรอเรือมาคืนหนึ่งกับไอ้ครึ่งวัน เพื่อจะที่จะไปช่วยเมียเขานะครับซึ่งเมียเขาเนี่ยเป็นโรคหัวใจและที่สำคัญพี่คนนี้เนี่ยเขาช่วยน้ำท่วมอยู่อีกฝั่งหนึ่งของหาดใหญ่นะครับเขาแจกของอยู่ตอนที่ท่วมวันแรกอ่ะเขาช่วยขนของขนคนอยู่นะฮะรถเขาจะเป็นรถเล็กๆแต่ว่า ยกสูง เขาก็เลยบอกว่าเขาเป็นมูลนิธิอยู่ตรังนะฮะชื่อก้อง เขาก็คุยกับผมเนี่ยผมก็ได้ถามเขาว่าไอ้พี่ ทำไมถึงน้ำตาคอผมเห็นตาเขาแดงๆอ่ะเขาบอกเขาจะเข้าไปช่วยเมียเขาแต่เข้าไม่ได้ เนี่ยเขารอเรือประสานเรือเรือก็ไม่มาใครก็ไม่มา เขาก็เลยว่าเดี๋ยวเขาจะลุยน้ำเข้าไป ตั้งแต่นั้นมาผมก็ทำช่วยอะไรพี่เขาไม่ได้นะเราก็เลยแบบ เดี๋ยวขอเดินไปเข้าห้องน้ำก่อนระหว่างเดินไปเข้าห้องน้ำนะฮะหูผมเนี่ยหูดีมากเลยได้ยินเสียงโหวกเวกโวยวาย มีเจ๊คนหนึ่งเนี่ยโหวกเวกโวยวายบอกว่าเฮ้ย เจ๊เขา พูดง่ายๆว่ามีฐานะ ซื้อเรือมาเลยนะฮะเรือลำหนึ่งอ่ะ เจ๊เรือลำเป็นเรือลำไม่ใหญ่มากนะ ก็น่าจะนั่งได้มัน 4-5 คนอ่ะเป็นเรือลำหนึ่งนะฮะ ก็ซื้อมามีเครื่องใหม่มาเลยซื้อเรือซื้อเครื่องมาเรียบร้อยเลยเพื่อจะไปรับพ่อเขานะที่เป็นคนแก่ออกมา แต่ เขาบอกว่าเขาสั่งเรือเนี่ยเขาจะ คือโปรโมชั่นคือจะแถมคนขับด้วยแต่คนขับบ้านดันน้ำท่วมฮะอันนี้ผมก็เลยว่าถามเจ๊ผมรู้ว่าใครขับเป็นเขาก็ถามผมว่าทำไมลือขับเป็นอ่ะผมบอกผมขับไม่เป็นบอกว้ายเงียบไปเลยแล้วพูดทำไมขับไม่เป็น ผมก็เลยไม่ใช่เดี๋ยวผมหาคนขับให้ผมก็เลยไปตะโกนเรียกพี่ก้องนะครับพี่ก้องคนนี้ก็เลยวิ่งมา พอวิ่งมาเนี่ยผมก็เลยบอกว่าพี่สู้ๆนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ พี่ผมหาเรือให้พี่ได้แล้วเขาแบบโอ้โหน้ำตาคลอแล้วแบบว่าขอบคุณผมมานะ ผมก็เลยบอก เขาว่าพี่ครับ พี่ไม่ต้องห่วงอะไรเลยพี่ไปดูแลเมียพี่อย่างเดียว พี่ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นพี่ไปเลย ผมกับพี่ชายคนหนึ่งนะช่วยกันยกเรือนะครับลงน้ำ โอ้โหดูเรือโคตรหนักเลยยกลงน้ำไป
ไม่เพิ่งกินนมเพิ่งกินนม
พอยกลงน้ำเสร็จปุ๊บพี่เขาก็เลย
กินไปเยอะนะพี่เมื่อกี้
คิดดู จะยกรถให้ผม รถของเขาคันสีเหลืองเนี่ยพี่เขาบอกว่าน้องน้องเอาไปเลยลูกน้องได้ออกมาแล้วน้องเอาไปช่วย บอกผมอะให้ผมเอารถเขาอะ กลับบ้านไปเลยกลับ Kolok ไปเลยผมให้ผมก็เลยตกใจผมก็โอ้โหแบบ
พี่ต้องเบี่ยงเบนความสนใจไม่งั้นมันอ้วก
เนี่ย ผมก็เลยดีใจตรงที่ว่าผมอะสามารถช่วยชีวิตคนคนหนึ่งได้นะผมก็เลย เราก็มี ความสามารถตรงนี้ก็เลย หาคนจับชนกันแล้วก็มันเป็นดวงของเขาด้วยนะที่เขาได้เรือ และเขา และสิ่งสำคัญนั้นก็คือมันเป็นโชคตรงที่ เขาได้คุณหมอไปด้วย คนที่เขาไปส่งคุณจะรับคุณพ่อเนี่ยเป็นพ่อของหมอนะครับ ผมก็เลยโอเคผมเรียบร้อยแล้วผมก็เลยเดินทางกลับไปที่สงขลา เชื่อไหมว่าผมบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ดลบันดาลให้ผมอ่ะเป็นนอนไถมือถือเล่นๆเพื่อ ตอนนั้นผมไม่รู้ผมจะทำอะไรแล้วผมเครียดด้วย ผมก็เห็นคนทักมาผมก็ไม่อยากดูแล้ว ผมว่าทักมาจังเลยผมก็เลย เหมือนกับว่าผมก็เลยพี่เขาก็โทรมาเลยนะผมก็เลย รำคาญผมครับครับครับอย่างเดียวแล้วผมก็เปิดไปดูปุ๊บ เขาส่งพระนะฮะซึ่งเป็นสายของผมหลวงพ่อคนวัดบางแสะมา ให้ผมดู ผมอ่ะ
กินข้าวยัง
อยู่สงขลา
พี่กินข้าวยัง
ผมไปไหนไม่ได้อยู่แล้วผมบอกว่าพี่ผมอยู่สงขลาไปไหนไม่ได้อยู่แล้วพี่ไม่ต้อง ส่งอะไรมาเขาบอกว่าเอ้า พี่ก็อยู่สงขลา
พวกแป้งพวกอะไรนี่กินไม่ได้
ผมก็เลยเดี๋ยวผมดูให้ผมดูพอผมดูไปปรากฏว่าเป็นหล่อหลวงพ่อคนวัดบางแซะและปั๊มเนื้อว่านนะฮะ ผมเช่า มาในราคาที่ค่อนข้างจะไปง่ายแล้วกัน
เมื่อคืนตื่นมางอแงมาก
ขายง่ายแล้วก็เก็บได้แล้วกัน
เที่ยงคืน
พี่เขาเลยอยากปล่อยให้น้องออฟ ก็เห็นน้องออฟอยู่แถวนี้แล้วมาช่วยลูกเราก็เลยเนี่ยผมขึ้นรูปให้ดูนะผมไปเช่ามานะฮะแล้วก็มี ปิดตาท่านจันทร์อีก2 องค์ นี่แหละครับเป็นการที่ผมเชื่อว่าเป็นการที่ผมช่วย
เออมันอาย
คนคนหนึ่งแล้วผมก็ มีกำลังใจ แล้วก็
วันนี้ทำรักยวนสั่งเพื่อนซื้อของ
มีบุญ มีอะไรต่อกันแล้วแต่มีสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวนะ
เข้าไปเองก็ได้
แล้วพอรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งผมได้รับข่าวว่าเขาเข้าไปช่วย น้องๆที่ติดอยู่ที่โรงเรียน ออกมาได้สำเร็จก็ ผมก็อยากจะ บอกทุกคนว่าคลิปนี้
เปิดประตูได้นะ
ผมไปช่วยลูกผมและผมได้ช่วยคนด้วยแล้วก็ มันเป็น อะไรที่ผมปลื้มใจนะว่าผมได้ช่วยคน ผมรู้แล้วว่าทำไมมูลนิธิเขาถึงทำด้วยใจ นะครับแล้วผมไปดูหน้างานเนี่ย ผมไม่อยากพูดเลยมันเป็นเรื่องที่มัน สะเทือนใจสำหรับผมมากเวลาผมเจอเคสแต่ละเคสที่เขาช่วยคนมา ผมเห็นใจมูลนิธินะครับและผมคนที่ทำงานจริงๆอย่างของพี่บุ๋มปนัดดาพี่โทนบางแคแล้วก็มูลนิธิ ของภูเก็ตหลายๆคนที่เขาเข้ามาด้วยใจ เนี่ยผมเชื่อว่า คนดีๆยังมีอีกเยอะนะครับ ก็ยังไงเป็นกำลังใจให้กับชาวหาดใหญ่ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีด้วยนะฮะก็ผม ไปเห็นคนหาดใหญ่แล้วเนี่ย ผมน้ำตาคลอ สงสารจริงๆครับและผมมีแรงผมช่วยแรงผมมีใจผมช่วยใจและผมมีปัจจัยเล็กน้อย ไม่มากก็น้อยช่วยคนหาดใหญ่ สำหรับการ สนับสนุนมูลนิธินะครับผมก็โอนไปมูลนิธิต่างๆแต่ว่า ก็ อยากจะฝากเพื่อนๆนะช่วยกันครับเป็นแรงให้กันเป็นใจให้กัน ก็ยังไงก็คลิปนี้นะฮะฝากติดตาม Aof Kolok นะฮะรับเช่าพระหลวงพ่อคนวัดบางแซะและพระ ปัตตานีนราธิวาสพระยอดนิยมทั่วไปฮะร้านอยู่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสยังไงก็ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ